สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง YingZam Channel นะคะ วันนี้มาม่าก็ จะมาแต่งหน้านะคะทุกคนเนื่องจากว่า ดิฉันเพิ่งตื่นนอนนะคะ4 โมงเย็นเกือบ5 โมง5 โมงได้แหละ เราก็จะมาแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าให้หายหนาว วันนี้ก็จะแต่งแบบง่ายๆ แบบ everyday look ของมาม่านะคะ ได้อะไรมากมายเลย แต่ผมต้องตรง นี่มาม่าก็จะเริ่มใช้ครีม ไม่ใช่ครีม เป็นเซรั่ม ใช้เซรั่มทาลงไปเลย ก็จะโบกเลยนะคะ เพราะว่ามาม่าแต่งง่ายๆ โอ้ยวันนี้ ไม่ได้ใส่แว่นคือมองไม่เห็นอะเดี๋ยวนะ มาม่ามองไม่เห็นหน้าตัวเอง เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ใส่แว่น ขอเปิดกระจกหน่อยนิดนึง palette อายแชโดว์ฉันก็แบบถูกๆนะทุกคน โอ้ my god เดี๋ยวนะ มาม่าจะใช้กระจกเพื่อช่วยในการ ให้มาม่ามองเห็นว่าเดี๋ยวบรรเลงคิ้วคิ้วมันจะบรรลัยเพราะว่าวันนี้มาม่าไม่ได้กันคิ้วเลย เพราะว่ามาบ้านต่างจังหวัด ต่างจังหวัดในที่นี้ก็คืออุบลราชธานีกับศรีสะเกษก็ไม่ไกลนะคะทุกคน แค่100 กว่าโล เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ลงเซรั่มไปแล้วเนาะ อ๋อ อย่าลืม หน้าเราจะโดนแดดไม่โดนแดดอะไรก็ช่าง กันแดดไว้ก่อนนะจ๊ะ กันแดด ฉันก็ใช้แบบ เบาๆ ทาไม่เยอะ ไม่ได้ไปไหนนะทุกคน แต่แบบอยู่บ้านก็ต้องแต่งหน่อย เพราะว่าปล่อยให้หน้าโทรมมานานแล้ว ปีกว่าๆแล้ว ก็เพิ่งจะเนี่ยแหละ ลูกได้ปี3 เดือน ก็เพิ่งจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้มาแต่งหน้า หวนคืนสู่วงการแต่งหน้านะคะทุกคน แบบ เป็นแม่ลูกอ่อนนี่คือ ยากมากในการใช้ชีวิต อุ้ย เพราะว่า มาม่า แทบจะไม่ได้แบบเขาเรียกอะไร คือปล่อยตัวตั้งแต่อุ้ยช่วง ตั้งท้องด้วยซ้ำ หน้ากับคอคนละสีแล้วจ้า ดูสิ แค่ทากันแดดนะเนี่ย ใช่ไหม ทุกคนต้องคิดเหมือนมาม่าแค่ทากันแดด หน้าเราก็เปลี่ยนแล้วจ้ะ เหมือนแบบมีอะไรบนใบหน้าเดี๋ยวทาคอก่อน มาม่าเป็นคนที่คอดำนะ คอไม่ขาวเท่าหน้าก็ไม่เข้าใจ ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ เราจะไม่ลงแป้งมาจะแบบโบก BB โอ้ไม่ใช่ BB เขาเรียกว่าอะไร cushion โบก cushion แบบ ให้มันได้งานผิว อยากได้แบบ Korea Korea นิดนึง เกาหลีเกาใจ อุ้ยหมด อุ้ยหมด หมดว่ะ ลง cushion ก่อน cushion มาม่าก็เอาเนื้อแบบบางเบา ทั้งๆที่ขอบตาดำมาก แล้วก็จะไม่มีคอนซีลเลอร์ไม่มีอะไรนะคะ ก็แต่งไป เพราะเดี๋ยว เราไปถ่ายรูปแล้วก็แต่งอีกอะไรเงี้ยมันก็แบบปกปิด เอาไป หาหมอแค่นั้นแหละ จะคลอดใช่ไหม เขาก็บอกคุณแม่ อาบน้ำนะคะ ล้างเครื่องสำอาง เอา อะไรประมาณนี้ ฉันก็เลยแบบ แล้วแต่งหน้ามาทำไม
ลูกกินนมตัวเองอีกจ้า ลูกกินนมแล้วไม่มีเวลาสิคะ ปั๊มนมค่ะ ปั๊มนมไม่พอ ลูกไม่กินนมที่ปั๊มอีกค่ะ ลูกจะกินเต้า ขวดนมก็ไม่กิน ปั๊มสดๆก็ไม่กินนะจ๊ะลูกดิฉันไม่ค่อยจะเรื่องมากเลย ผ่านไปสักพัก ก็เหมือนจะแบบมีอะไรก็ไม่รู้มาดลใจแบบอยากให้ดูแลตัวเอง กลัวไม่สวย เพราะว่าหลังจากที่มีลูก น้องฝ้าน้องกระมาเต็มเลยค่ะทุกคน
โอ้ โอเคยัง ซื้อครีมมาทาสิจ้ารออะไร แต่เห็นผลนะ บอกแค่ว่าอยู่ในเซเว่นแค่นั้นแหละ แต่ไม่บอกว่าผลิตภัณฑ์อะไร ก็แบบอยากให้มันจางลงแหละ ไม่ต้องถึงกับหายหรอก เพราะว่ามันก็เป็นธรรมดาถูกไหมของคนที่มีลูกที่แบบฝ้ากระอะไรจะขึ้น เพราะมันก็ตามอายุตามวัยเนาะ สำหรับมาม่าไม่ได้ มาม่าชอบแบบความหน้าเนียนใสกริ้งของตัวเอง คือเห็นกระเห็นฝ้าขึ้นนี่คือแบบกรี๊ดบ้านแตกนะทุกคน ก็เลยแบบ โอ๊ย ทำไมคอกับหน้าดิฉันไม่เท่ากัน คอโคก หน้าสไปร์วัยรุ่น Y2K นะ นั่นแหละ ก็เลยแบบ หันกลับมารักตัวเองอีกสักนิดนึง เพราะว่าฝ้ากระขึ้นแล้วเราจะแก่ไม่ได้นะ อะไรเงี้ย แต่มันก็จะแก่แล้วแหละ แป๊บๆก็จะเข้าเลข3ละ แต่ทุกวันนี้เลข3ก็ไม่แก่นะเธอ เราจะลงอะไรก่อนดี ระหว่าง แก้ม หรือคิ้ว ลงคิ้วมันจะนานอะ เพราะว่ามาม่าเป็นคนที่ชอบเขียนคิ้วนาน ขอส่องกระจกกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เป๊ะ มาม่าเป็นคนที่แบบว่าเขียนคิ้วต้องเป๊ะ เหมือนคนสักคิ้วอะ เมื่อก่อนนะยังไม่ได้สักคิ้ว อันนี้ไปสักมาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปซ้ำ มีเบบีก่อน ไปซ้ำคิ้วไม่ได้ ดินสอเขียนคิ้วมาม่าใช้ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ แวบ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  เพราะว่าหัวมันเล็กเนี่ย มันเขียนง่ายนี่เห็นไหม เล็กไหมล่ะ 1.5 มิลมั้งเนี่ย เขียนง่าย แพงแค่ไหนก็จะซื้อจ้ะ นี่แหละเหตุผลที่ป๊าป๊าไม่ยอมมาถือกล้องให้มาม่านะคะทุกคน เพราะว่ามันเบื่อมากกับการที่มาม่าแต่งหน้า เพราะฉันแต่งนานมาก โอ้ยหิวข้าว
ไม่เท่ากันแล้ว Oh my god มีแค่ข้างเดียวก็ปาไปแล้ว10 นาทีไม่ถึงล้อเล่น5 นาที เดี๋ยวนะ มันต้องมีแหละคนบนโลกนี้ที่แบบว่า บรรจงคิ้วเหมือนฉันเนี่ย เพราะว่าคิ้วมันคือมงกุฎของหน้าไงถูกไหม โอ้ย
เท่ากันยัง โค้งมาแล้วค่ะ โค้งมาแล้วนะคะ
โอเคยังเราก็จะ blend โอ้ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร blend ใช่ไหม ก็จะปัดปัดปัดให้มันแบบ ข้างหน้าไม่ต้องไอ้นี่เยอะ ไม่ให้เลอะมาก ให้มันเหมือนแบบอารมณ์เราสักคิ้วนะทุกคน
เสร็จแล้ว เลิศไหมล่ะ ชื่อไม่มีไรดั้งนะคะทุกคน เพราะว่ามีสันจมูกแล้ว ต่อไปแต่งตา แต่งตา แต่งตาก็จะแต่งง่ายๆนะคะ
ขอส่องกระจกแป๊บจึ๊บ เอาเบาๆ เพราะว่าไม่ได้ไปไหน อยู่บ้าน แบบแต่งหน้าให้หายหนาว แต่งหน้าไปทานข้าว ทานข้าวหน้าบ้าน มาแล้วจ้ะ feel แบบ Korea ชมพู pink อ่ะเดี๋ยว shimmer shimmer เอาแบบบางๆ เบาๆ แบบเหมือนแบบ look ใสๆใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะคุยกับตัวเองแล้วหนึ่ง
เราดูเหมือนแบบเราแต่งหน้าง่ายมากนะ แต่ว่าเราใช้เวลาไปก็ แต่งหน้าครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณ 30-40 นาที โอ้ย บัตรฉันทำไมหมดล่ะ ติ๊บ อุ๊ย พอไหมนี่ อุ๊ย ไม่เท่ากัน แก้มชมพูอ่องตองอะไรประมาณนี้ โอ้ย มันบ่ซ้ำกันแหม โอ้ย เดี๋ยวเด้อ
ตกล่าระบาดนี้ อุ๊ยทำไมข้างขวาแดงกว่าข้างซ้าย ก็จิ้มเท่ากันนะ แต่ทำไมมันแดงกว่า ดูดิ เห็นได้ชัดเลย บอกเกินกันอีกละ
ข้างนี้ก่อน ชึบ อุ๊ย บานนี้ค่ะนี่แดงกลัวได้บานนี่ ดูสิ ลงจิ้มบอกคาก แต่งไปนะคะทุกคน ลุคใสๆ แบบเด็กมัธยมอะไรนี้ โอ้ย สมัยมัธยมฉันไม่ได้มาแต่งแบบนี้เด้อ เขียนคิ้วยังไม่เป็นอยู่ จมูกหน่อยนิดนึง ให้มันดูแบบ เขาเรียกอะไร เลือดฉูบฉีด ดูมีสุขภาพขึ้นมานิดนึง งานนี้ไม่ไร้ดั้งนะคะ ทาปากค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ เตรียมลิปมา2สี มีของโอ้ไมตินสี04 ตัวนี้ของอะไรก็ไม่รู้แต่สีสวยมากนะ ของราคาถูกแต่สีสวยมาก ให้พูดแบบนี้
จะถูกจะแพงก็ทาไปเถอะ ทาโอ้ไม่จริง
เอาปากแตก เรื่องทาลิปมัน ไอ้หยา
โอเค หรือจะไลท์จมูกดีไหมอุ้ยไฮไลท์จมูกนิดนึง ตรงนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าทุกวันนี้ต้องไฮไลท์แบบนี้ กับตรงนี้
อ่ะทุกคนเปลี่ยนมุมนะคะ นิชาถอยอย่ามากวนมามา เออเนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุค everyday ของมาม่าใสๆนะคะ เกาหลีเกาใจ อุ้ยฉันไม่อยากให้เห็น background ฉันเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนแสงก็จะหมดแล้ว <laughs> โอเคไหม สามารถเอาไปแต่งได้นะคะทุกคนง่ายๆ เครื่องสำอางหลักสิบเองของมาม่า อ่ะโอเค โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมเออ ไม่ไปสักที อ่ะ ก่อนจะไปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของช่อง YingZam Chanel ด้วยนะคะ โอเคนะ ไปแล้วนะ ไปจริงๆนะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย